ก็ใส่เนยหรือว่าน้ำมันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่า แล้วก็ใส่ เรียกว่าอะไรนะ หอมหัวใหญ่ สับหั่นเต๋าเนาะ พอเสร็จแล้วก็ค่อยใส่เนื้อนะคะ เนื้อสับ เนื้อบด เนื้อสับ แล้วก็ใช้ taco kitti ก็คือผงของ taco นะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ จะใส่น้ำตาลเพิ่ม ใส่ผง ใส่เกลือเพิ่มนิดหน่อย หรือว่าจะใช้ พริกไทยเพิ่มก็แล้วแต่เนาะความชอบ ปรุงเพิ่มได้ แล้วก็ถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำเพิ่มก็ได้นะคะ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เครื่องเคียงมีอะไร ก็ส่วนใหญ่จะมีผักสดต่างๆ ผักสลัดแตงกวา หอม มะเขือเทศหั่น หรือว่าจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ข้าวโพด ใช้ เรียกว่าอะไร สับปะรดอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ชีสแบบขูดนะคะ แล้วก็แผ่นแป้งแบบนี้เนาะ ที่ไว้กิน อันนี้ผัดให้หอมก่อน เดี๋ยวจะมาดูส่วนผสมของ เขาเรียกว่า taco แบบสำเร็จรูปมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมี ไหนว่าภาษาสวีดิช นี่ไงเขาเขียนว่า มี chili pepper ก็คือ มีพริกป่น ก็คือผงพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มี vitlök ก็คือผงของ กระเทียม ผงของหอม ออริกาโน่นิดหน่อย ประมาณนั้น นี้เราไม่ได้ไปจ่ายตลาดเลย ก็จะมีผักที่หาได้ในตู้ก็อย่างที่บอก ก็มีอะไรนะ ก็อนานัสก็คือสับปะรดเนาะ แล้วก็ <laughs> ข้าวโพดกระป๋อง แล้วก็มีอันนี้ แครอทหั่นฝอยเหลือแครอทลูกเดียว แล้วก็มีผักกาดขาวที่ว่าที่จริงอันเนี้ยไม่เคยใส่กับ taco เลย แต่ลองให้พี่คิดใส่ดู ประมาณนี้แหละ ว่าไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็มีอันเนี้ยอาจจะใส่ให้นิดหน่อย <laughs> อาจจะหั่นใส่ให้เพราะว่าจะได้มีสีสัน ไปล้างก่อน นี่ก็คือเครื่องที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ชีส แล้วก็ เนื้อที่ทำเสร็จเนาะ แล้วก็เลยเอา แผ่นแป้งเนี่ยมาอุ่น โอ้ยร้อน ร้อนมือตัวเอง ว่าอุ่นสัก 2-3 อัน มาเดี๋ยวมาทำให้พี่คิดสัก2อัน ที่จริงก็ให้นางทำเองแหละ แล้วนางเปิด อยากกินอะไร นางก็เลยเปิดอันนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวห่อให้นางสักหน่อย ทำให้มันดูน่ากิน ฮะ
No.